สวยงาม ผ้ามันจะออกผ้าขนขนด้านในผ้าเนื้อดีมาก หมดแล้วหมดเลยนะชุดนี้นะจ๊ะ มีมี M L X L มีสามไซส์นะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ้งพี่น้องงามงาม หน้าหนาวแล้วหน้าหนาวแล้ว เอาทุกหูสิบอะไรปะที่นี่พี่น้องโอ้ยสิโซ่กับหูสิบอะไรหรอก เตี้ยเยหูสิบอะไรโอ้ยเอาตัวไม้ตัวไม้พี่น้องเอาเตี้ยหูสิบให้นะ อืมสิโซ่เสือกับหูสิบอะไรกันล่ะ เดี๋ยวนะ จะให้ดูใจให้ดูโอ้ยอยากให้โซ่งามหลาย สีดำนะคะ ผ้าหน้าหนาวใส่ขายหน้าหนาว ใครสนใจรีบจองเลยนะคะ ผ้าตัวนี้เนื้อดีมาก ตอนนี้ยังประทับคิวจ้ะ แต่ว่าอยากโชว์อยากโชว์ไซส์อะไรวะเนี่ย
อันนี้ไซส์
เอ็กซ์ แอล อุ้ยสวยงามจ้ะสวยงามอุ้ยอีหลีงามอีหลีว่ะ เนาะ เราจะใส่ให้ดูนะจ๊ะ จะใส่ให้ดูค่ะ ใส่หน้าหนาวนะคะ เออเทียบขายหน้าหนาว หมดแล้วหมดเลย เนื้อผ้านี้นุ่มมาก อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่ยังไม่พับคิ้วจ้ะ ว่ามาสวยแท้ สวยจริงนะเปีย แต่ว่าสวยนะ เนื้อผ้าดีนะคะ ใส่นุ่มใส่สบาย
ผ้ามันอุ่นดีไหม
เออใช่มันมันมันใส่ดีนะพี่น้อง
ผ้ามันอุ่นดีลองนะ มันมันนุ่มแล้วมัน
อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ คนสวยใส่ เอ็กซ์ แอล นะจ๊ะ เอ๊ะคนสวยใส่ เอ็กซ์ แอล แต่งานยังไม่เสร็จหรอกอยากโชว์ อยากโชว์ค่ะ ก็เลย บอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปลงเฟซให้นะ จอง จองได้เลยนะคะ ก็จะมีคอยกลมเอาคอยจีนอยู่ ห้าร้อย ตัว M L X L เช่นกันนะคะ ถ้าใครจะเหมานะคะ รีบเหมาเลยนะ เดี๋ยวหมดก่อน หมดแล้วหมดเลย ผ้าตัวนี้สวยจริงๆจ้ะพี่น้องป้องไป ค่ะ นี่กำลังเย็บออกมา สวยงามอีหลีพี่น้อง เป็นสีดำนะ แต่กล้องค่อยทำไมมันออกสีนี้เนาะเนาะ โอเคนะคะ โอเค